สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club ผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะพาไปดูนะครับผม React นะครับผม Reaction นะครับผมปฏิกิริยาของ ตานะครับผมกับหลานนะครับผมว่าคิงกันเนอร์นะครับผมแล้วก็เด็กๆนะครับผมทั้ง 5 ตัวนะครับผมเขาจะมีความรู้สึกแล้วก็ดีใจนะครับผมยังไงนะผมสำหรับเด็กๆนะครับผมแล้วก็คิงกันเนอร์นะครับผมจะ รู้สึกโมโหไหมนะครับผมเวลาอยู่กับเด็กๆหลายๆตัวอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไป Nope. ครับผมเนี่ยก็เด็กๆนะครับผมทั้ง 5 ตัวนะครับผมทั้ง 5 ตัว นะครับตอนนี้นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับผมฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับผม เดี๋ยวจะพาเขาออกไปวิ่งเล่นหน่อยนะครับผมยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมกิงกาเนอร์นะครับผมคิงกาเนอร์นะครับผมก็มานั่งรอแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับผมออกไปเล่นด้านนอกนะครับผมวันนี้อากาศดีนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะผมว่า react เขาจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ เด็กๆนะครับผมที่ปล่อยคู่กับเขานะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไป ครับผมก็ ปล่อยแล้วนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผม มาดูนะครับผม นี่ครับผมเด็กๆก็ดีใจนะครับผม ทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมก็ปล่อยแล้วนะครับผมเด็กๆก็ดีใจนะครับผมสำหรับ ความรู้สึกใหม่ๆนะผมของเด็กๆนะครับผมไม่เคยปล่อยนะครับผมแล้วก็ได้เจอ ตัวใหญ่ๆนะครับ กันเข้ามา เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ react ของเด็กๆนะผมปฏิกิริยาของเด็กๆก็ มันดีใจนะผมแต่ละตัวดีใจมากๆ วิ่งเล่นเลยนะครับวิ่งเล่นมันเลยนะครับ เด็กๆชุดนี้นะครับผมอายุ2 เดือนนะครับผม10 กว่าวันแล้วนะครับผม10 กว่าวันแล้วนะครับผม2 เดือน10 กว่าวันแล้วนะครับ เนี่ยครับผม <laughs> การเนอร์ก็ยืนงงเลยครับผมยืนนิ่งเลยครับ ยืนงงยืนนิ่งเลยนะครับ ยืนงงยืนนิ่งเลย ดูได้แต่กระดิกหางนะครับ <laughs> ดูได้แต่กระดิกหาง เอาเก้าอี้ออก การนอ การ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็มีคาง การ ก็จะมีคางหน่อยๆนะครับผม สำหรับเด็กๆนะครับ <laughs> นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะผม เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคิงการ์เนอร์นะครับผมแล้วก็เด็กๆนะครับ แล้วก็ ความรู้สึกนะครับผมก็ตื่นเต้นนะครับผม กล้าๆกลัวๆเกรงๆนะครับผมสำหรับ การ์เนอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตานะครับผมเป็นตาหรือว่าเป็นปู่ของเขานะครับ เป็นตาหรือว่าเป็นปู่ของเขานะครับ สำหรับคิงการ์เนอร์นะครับ โอ้ยเยอะแยะนะครับผมเต็มขาผมไปเลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูชัดๆนะครับผมคิงการ์เนอร์นะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกัน นะครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมอยากให้ดู React นะครับผม Reaction นะครับผมของเด็กๆนะครับผม นะครับผมแล้วก็ King Gunner นะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ ที่บ้านจะเลี้ยง บูลลี่ ไซส์ XXL นะครับผม ที่เห็นเนี่ยคือตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับผมเด็กๆนะครับ ผมตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็หน้าบ้านก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นะครับผมพื้นที่หญ้านะผมแล้วก็ข้างหลังผมอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงที่จอดรถนะครับ เนี่ยครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับผม การ โอเคนะครับผม EP นี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมนะครับผมเล่นมันเลยนะฮะ เล่นมันเลยนะครับผม เนี่ยครับผมเล่นมันเลยนะครับ อายะอายะอายะ เนี่ยครับ เล่นมันเลยนะครับผมเล่นมันเลยนะครับ ตัวผู้ทั้งหมดนะครับเนี่ยตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ กัน เข้ามา กัน <laughs> ก็มีแบบขู่ๆมีบอกหน่อยนะครับผมว่า อย่าดมแรงอย่าเล่นแรงนะครับผมการเนอร์บอกนะครับเนี่ยคนคอชันอยู่นะครับเห็นไหมคนคอชันอยู่นะครับผม เด็กๆก็จะรู้นะครับผมเด็กๆก็จะรู้นะครับ
Nope.
เนี่ยนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผม เดี๋ยวจะยาวไปนะครับผมก็อยากให้ดู react นะครับผมดู reaction นะครับผมปฏิกิริยานะครับผมของ เด็กๆนะครับผมแล้วก็คิงการเนอร์นะครับผมก็ ตากับหลานนะครับผมหรือว่าปู่กับย่าปู่กับหลานนะครับผมก็เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับ ผมโอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ